ครับ สวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมินนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉายConvoy S11 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อาการเสียก็คือลูกค้าแจ้งมาว่า สปริงเสีย ไม่แน่ว่า <laughs> สปริงเสียนะครับ ก็คือสปริงสวิตช์ท้ายเสียนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนสปริงไปให้ใหม่แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะ สปริงก็เป็นตัวนี้นะครับ สปริงท้ายนะครับ ด้านท้ายนะ แล้วก็ทำบายพาสสปริงให้ใหม่ด้วย นะครับ ทำบายพาสสปริงให้ใหม่ด้วยนะ ก็ตอนนี้ก็ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูโหมดการทำงานกันแล้วกันนะ ตัวนี้ Convoy S11 นะครับ 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ เพราะว่าเปลี่ยนสปริงใหม่ก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะก็สำหรับไฟฉายตัวนี้ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไร นะ <laughs> ไม่รู้จะรีวิวอะไรก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมพรุ่งนี้เตรียมส่งกลับให้นะครับ โอเคครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 0914232399 ก็ได้ครับ ช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ